ไผคนใดเป็นสายมู หรือสายขอพรต้องฮู้จักพ่อครูกายแก้ว บรมครูเรื่องเวทที่ประทานพรให้สมดั่งใจ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังได้รับความนิยมความศรัทธาจากบรรดาสายมูในช่วงนี้ เพราะจะขอพรสิ่งใดบ่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน การงาน หรือเรื่องโชคลาภหลายคนก็มักจะสำเร็จดั่งใจปรารถนามาแล้วหลายต่อหลายคน จึงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ในกรณีรถบรรทุกรูปปั้นพ่อครูกายแก้ว เทพเจ้าแห่งโชคลาภที่ติดสะพานลอยคนข้ามขณะที่จะนำรูปปั้นไปตั้งไว้ที่หน้าโรงแรมปราซารัศดา เพื่อทำพิธีเบิกเนตรจนทำให้การจราจรติดขัด จึงกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคม ทั้งที่มีคนเชื่อและคนที่บ่เชื่อ วันนี้ทั้งสองของพวกเราจะได้นำเสนอประวัติของพ่อครูกายแก้ว ว่าจะมีประวัติความเป็นมาแนวใดในนั้น เชิญทุกคนติดตามรับชมรับฟังได้ พ่อครูกายแก้วตามความเชื่อของลูกศิษย์ได้บอกไว้ว่า พระครูกายแก้วเป็นเทพเจ้าอีกองค์หนึ่ง ที่มีนามว่าอสุรเทพ ลักษณะคล้ายคือกันกับท้าวเวสสุวรรณที่ได้บำเพ็ญเพียรบุญญาบารมีในทางที่ต่างกันกับเทวดาและเทพบุตรหรือเทพเจ้าอื่นๆ จึงมีกายครึ่งอสูรครึ่งมนุษย์ คือกันกับท้าวเวสสุวรรณที่มีรูปร่างเป็นยักษ์และเป็นเทพในเวลาเดียวกัน พ่อครูกายแก้วตามความเชื่อของลูกศิษย์ลูกหา ที่ทุกคนเอิ้นว่าครูกายแก้ว หรือหลายๆคนรู้จักในนามว่าพ่อใหญ่บรมครูผู้เรื่องเวท เณรแอได้บอกไว้ว่าพ่อครูกายแก้วอยู่ที่นครธมนครวัดภาคพังเขมรนั่น หรือภาคพังกัมพูชาฮู้จักกันดีในนามบรมครูผู้เรื่องเวทอีกคนหนึ่ง ที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ และหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเป็นเทพหรือปีศาจที่มาสิงมาสู่มีทั้งลบและทั้งบวก และคนใดที่เชื่อและศรัทธา มื้อนี้ช่องของพวกเราจะนำประวัติของพ่อครูกายแก้วมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน ความเป็นมาของพ่อครูกายแก้วเป็นผู้ที่มีตบะแก่กล้ามาหลายกว่าพันปี มีวิชาอาคมเวทมนต์กลคาถาที่เรื่องเวทหลายที่สุดในยุคนั้น เมื่อเวลาผ่านไปสังขารของเพิ่นก็ได้เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเหมือนคนทั่วทั่วไปแต่จิตวิญญาณของเพิ่นที่บำเพ็ญตบะอันแห่งกล้าบ่ได้เสื่อมสลายไปด้วย จึงได้มีลูกศิษย์ลูกหาที่สืบทอดวิชามารุ่นต่อรุ่นจนกระทั่งในวันหนึ่งมีพระธุดงค์ที่จังหวัดลำปางโดยพระธุดงค์รูปนี้ ได้ไปนั่งสมาธิอยู่ที่ปราสาทนครวัดนครธมประเทศกัมพูชา จึงได้นิมิตเห็นพระคู่กายแก้วและได้ หุ้มเหมือนพระคู่กายแก้วหลังจากนั้นจึงได้มอบรูปปั้นพระคู่กายแก้วให้กับลูกศิษย์ของตนเองคืออาจารย์ทวินนักร้องเพลงไทยเดิมในสมัยนั้นต่อมาก็ได้ส่งมอบต่อให้อาจารย์สุซาผู้สร้างองค์ปฐมของพระคู่กายแก้วขึ้นในประเทศไทยในครั้งแรกอาจารย์สุซาได้มอบพระคู่กายแก้วนั่นองค์รูปหล่อขนาดเล็ก เป็นลักษณะคนนั่งหน้าตักเพียงประมาณสองนิ้วเท่านั้นต่อมาอาจารย์สุซาก็ได้ทำการวาดภาพของพระคู่กายแก้วจากนิมิตและจินตนาการจากนั้นก็ได้ทำการหล่อรูปองค์คู่ขึ้นเป็นองค์แรกที่มีลักษณะเป็นองค์ยืนคล้ายคนแก่นำไปไว้ที่สำนักจุดประสงค์เพื่อเป็นกราบไหว้สักการะบูชา ของท่านเอง รูปร่างลักษณะขององค์คู่กายแก้วที่อาจารย์สุชาติได้สร้างขึ้นมานั้นเป็นลักษณะของผู้บำเพ็ญกึ่งมนุษย์กึ่งนกที่มีปีกอยู่ด้านหลังมีเล็บยาวสีแดงและมีเขี้ยวสีทองเพื่อสื่อถึงนกกาละเวกอิงตามหลักฐานที่ปรากฏอยู่บนกำแพงบายน ที่มีประวัติของกาละเวกซึ่งเป็นพวกนักดีดสีปีเป่า ถือเป็นครูศาสตรศิลป์ทั้งหลาย ในยุคของพระเจ้าไซวรมันที่เจ็ดของกัมพูชา ทั้งนี้มีความเชื่อกันว่านกกาละเวกเป็นสัตว์อยู่ในป่าหิมพานต์ที่มีเสียงไพเราะซึ่งช่วยโน้มน้าวจิตใจของคนในการเจรจาพาที ด้วยเหตุนี้เองพ่อครูกายแก้วจึงเป็นที่นิยมในหมู่ของแม่ค้าชาวขายทั้งหลายในด้านการขอพรว่าจะสำเร็จสมหวังและร่ำรวย และจะมีความเจริญก้าวหน้า เงินไหลนอง ทองไหลมา ความนิยมนี้บ่ได้มีเฉพาะแต่ในประเทศไทย ดังไปไกลถึงดินแดนของจีน คือไต้หวันและฮ่องกงนั่นเอง พระครูกายแก้วจะเป็นไผ เป็นเทพ หรืออสุรเทพ หรือปีศาจ หรือแนวใดก็ตาม คนที่เชื่อและนับถือเมื่อบูชาแล้ว จะสำเร็จสมหวังดังที่ตั้งใจ เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา ชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้ คนทั้งหลายจึงเชื่อและกราบไหว้สักการะบูชา การกราบไหว้สักการะบูชา พระครูกายแก้ว จะมีธูปห้าดอก อาจจะมีเครื่องสักการะบูชา เช่นว่า ของหวานและช็อกโกแลต หมากพลูเป็นต้น แล้วก็กราบไหว้สักการะบูชาขอพร นอกนั้นยังมีคาถาบูชาพ่อครูกายแก้ว ก็คือตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าคาถาดังนี้ มะอะอุ พ่อครูกายแก้ว เมตตาจะมหาราชา สัพพสเนหา นะมะจิตตัง ปิยังมะมะ ว่าเก้าจบแล้วก็ขอสิ่งที่ท่านต้องการ และจะสมหวังตามลูกศิษย์ลูกหาของพ่อครูกายแก้วมีความเชื่อและศรัทธา ท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เรื่องจะสำเร็จสมหวังดังที่ขอที่ตั้งใจนั้น มันขึ้นกับบุญเก่า บุญกรรมที่เฮาเคยกระทำมา และความบ่ย่อท้อ พระพุทธเจ้าบอกว่า อัตตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน ความพยายามจะชนะอุปสรรคทั้งปวง ขอให้ทุกคนสมหวังดังที่ตั้งใจกันทุกท่านทุกคน